สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเสี่ยแซกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนผมสอบถามเสี่ยเกมหน่อย เดี๋ยว พอดีมีน้องอยากทำ YouTube ครับ ไหนเสี่ยเกมมานี่สิ มานี่ มานี่ นี่
สวัสดีครับ
นี่เสี่ยเกม เสี่ยเกม Channel
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากทำ YouTube นั่ง มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ ถามหน่อย ทำไมถึงอยากทำ YouTube
รู้สึกว่ามันจะมีความสุขครับทำ YouTube
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ความสุขที่มีคนดูใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากดังไหม
อยากอยู่
ใช่ไหม
ใช่
เอ็งรู้ไหมทำ YouTube นี้มันดียังไง
มันดียังไง
เอ็ง พี่ถามเอ็งอะ
ก็มันน่าจะมีความสุขครับ เพราะมีคนดู
เออ
มีคนคอมเมนต์ มีหลายๆ อย่าง เจอเพื่อนใหม่
ๆ
มีประสบการณ์ใหม่ๆ ครับ
เออ ดีไหมทำ YouTube
ก็ดีครับ
ได้ตังค์ไหม
น่าจะได้
<laughs> ได้ มันได้ตังค์เลยนะครับ ทำ YouTube อ่ะ ผมบอกเลยว่ามันได้ตังค์
ครับ
หนึ่ง ได้ตังค์ ถ้าขยัน ลงทุกวันครับ ผมเนี่ย ลงวันหนึ่งอ่ะ เกมเอ็งรู้ไหมพี่ลงวันละกี่คลิป
วันละกี่คลิป
<laughs> พี่ลงวันละเจ็ดคลิปนั่นเอง เอ็งทำได้ไหม
ทำได้ครับ
วันละเจ็ดคลิปใช่ไหม
ได้ครับ เพราะว่าผมไปโรงเรียนนี้ผมก็ถ่ายด้วย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ น้องอยากทำ YouTube ครับ
ก็แรกๆ
แนะนำมาก
จะถ่ายธรรมดาไปก่อนครับ พอหลังๆ ก็จะมีคลิปกงคลิปแกล้ง ก็จะน่าจะมีความสุขกว่าเดิมครับคนดู
นี่ครับ ทำเพจด้วย
ใช่ครับ ก็จะทำอยู่ครับ
ทำพร้อมกัน ทำเพจแล้วก็ทำ YouTube ผมบอกในเมื่อวานครับที่อยู่บ้านเสี่ยมิมนะครับ ผม ถ้าใครอยากทำ YouTube อะ ทำเลยครับ ไม่ต้องว่า อุ้ย ผมอยากลองทำครับ ผมอยากลองทำ แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำใช่ไหม
ต้องทำเลยครับ
เออ อย่าไปลองครับ ต้องทำเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามัวแต่ลองอ่ะ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ไปติดตามผมด้วยนะ
ก็ทำ YouTube มันก็เหมือนงานชิ้นหนึ่งของเราครับ
เออ
แล้วมันก็จะมีความสุขไปด้วยครับ
เนี่ย
ไปติดตามผมด้วยนะ
อะไร
เซ็กแสนดี ทำช่องแล้ว
เซ็กแสนดี ให้ทำตั้งนานเลยเนี่ย ให้ผมให้บอกให้เซ็กทำ ไม่อยากจะทำเลยเซ็ก ไม่อยากทำ YouTube เลย ยังไม่ถึงเวลา แต่เสี่ยเกมนี่บอกว่าอยากทำ YouTube เปิดช่องแล้ว
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว ลงคลิปยัง
ยังเลยครับ ว่าจะลงวันนี้เป็นคลิปแรกครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าเดือนหนึ่งอ่ะ ถ้าทำได้อ่ะ มันก็ ถ้าขยันจริงๆอ่ะ มันแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก คนดูแรกๆอ่ะ ถ้าเราแบบไม่ดังไม่อะไรเงี้ย คนก็ดูประมาณ 10 คน 5 คน 3 คนเนี่ย ปุ๊บ แล้วจะมีคนแบบ โอ้ ทำไมคนไม่ดูวะ ทำไมคนไม่ดู ผมจะพูดเรื่องทำ YouTube แรกๆนะครับ ที่ผมทำอ่ะ ผมคลิปแรกเลย ผมทำเล่นเกมเนี่ย ผมชอบเล่นเกมเนาะ อู้ เล่นเกม คนดูเท่าไหร่เอง 5 คน 10 คน ก็ลงไปหลายคลิปครับ แต่คิดมาคิดดูอีกที เอ้า เราก็มีงาน มีหกล้อ มีอะไรก็ไปถ่ายหกล้อ ถ่ายอะไรก็ได้ครับ ถ่ายทุกอย่างที่ถ่ายได้ ถ้าจะให้ดีก็ถ่ายตัวเองก็ได้ ถ่ายอะไรก็ได้ ผมฝาก แล้วก็
แล้วก็
<laughs> ยังไงวะ ไอ้แซกชอบแทรกนายนี่
เหมือนแซม
เอ้ย ไอ้วัยรุ่นทุกคนอีโดยนี่ เอ็งยังไงวะ
เหมือนเซนเตอร์น้ำตาลเนาะ
ฮะ
เวลาผู้ใหญ่คุยกันชอบพูดแทรก
เวลาผู้ใหญ่เขาคุยกันชอบพูดแทรกเลย ทำเลยครับ ทำเลย ไม่ต้องรีรอ
ไม่ต้องรีรอ
แรกๆอ่ะจะไม่มีคนดูหรอก ไม่มีเลย คนติดตามก็จะไม่มี มีแต่เพื่อนเราอ่ะ เฮ้ย กดซับให้กูหน่อย กดติดตามให้กูหน่อย นี่เพื่อนแรกๆ ทำไป ทำไปเรื่อย ทำเสร็จปุ๊บ พออีกวันหนึ่งเราก็ทำให้เป็นแบบชีวิตเราอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปวันหนึ่งพี่ หาคลิปอะไรลงวะ พี่หาคลิปอะไรลงวะ นี่เกม ทำเลย เริ่มเลย เริ่มวันนี้เลย ถ้าทำช่องแล้ว ใช่ไหม
เข้าใจครับ
ครับ ผมแนะนำเลยครับ เสี่ยเกม ถ้าขยันนะ ได้เงินแน่นอนครับ ได้เงินกับ YouTube กับอะไรแน่นอน ได้ ถ้าเกมขยัน เกมได้เรียนไหม
เรียนอยู่ครับ
เรียน ม.ไหน
เรียน ปวช. ครับ
อ๋อ เรียน ปวช.
ครับ ไปเรียนใหม่
เรียนใหม่
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกว่าอาจจะมีอนาคตเรียนไป
ใช่ไหม
ครับ
เรียนไป เรียน ปวช. ไหนล่ะ
ปวช. 1 เองครับ
ปวช. 1
ใช่ครับ
เริ่มเรียนใหม่ ปกติรุ่นไหน รุ่นไอ้เซ็กบอก
ปกติผมตอนนี้ก็ 18 ปีแล้วครับ ก็อยู่ประมาณ ม.6 แล้วครับ
อ๋อ แต่ไปเรียนใหม่
ใช่ครับ
เรียนออนไลน์ป่ะ
ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็จะหาเวลาว่างถ่ายคลิปด้วยก็
นั่นแหละ มันเป็นรายได้ของเราได้ เนี่ย ผมถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ใครว่าผมแบบยังไงก็ช่างครับ มันคืองานของผมนะครับ ผมก็พูดถึงว่าได้เยอะไหม มันก็เลี้ยงตัวเองได้ครับ พอเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวได้เลยแหละ เลี้ยงครอบครัวได้ พูดจริงๆนะครับ ทำ YouTube อ่ะมันเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ แต่มันจะมีคนมาว่า เออ มึงถ่ายอะไรวะ ถ่ายอะไรไม่รู้เรื่อง ถ่ายแบบ อะไรไร้สาระอะไรเงี้ย แต่เขาก็เข้ามาดูนะครับ เขาเข้ามาดู ถ่ายอะไรก็ได้อะเกม ไม่จำเป็นว่าต้องไปทำเหมือนเขา เห็นเขาถ่ายรถอะไรอย่างงี้ แล้วไปทำเหมือนเขา แต่เราไม่ชอบ เนี่ยเห็นไหม เราไม่ชอบมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยผมไม่ต้องไปถ่ายเหมือนอื่นก็ได้ ผมถ่ายอะไรก็ได้ครับ เห็นผมถ่ายแบบอย่างเดิมไหม ผมก็ไม่ได้ถ่ายอย่างเดิมนะ ผมถ่ายทุกอย่างครับ ที่ผมเห็นล่ะ เออ พูดง่ายๆ อะไรเห็นปุ๊บผมก็ถ่ายให้ FC ดูหมด ว่าผมอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ย นี่ผมแนะนำน้องครับ ผมอยากให้น้องทำมาก ถ้าน้องทำได้นี่ผม อย่างนี้เลยครับ นะ เนี่ยเองต้องขยัน แต่มันก็ต้องใช้เวลา พี่ใช้เวลาเปิดช่องเนี่ย กว่าจะได้คนติดตาม 1,000 คนอ่ะ โคตรนานเลย ใช้เวลาประมาณเกือบปีอ่ะ ก็จะได้เงินนะ ก็ต้องมีความสุขกับมันด้วย เกือบปีนะครับ ผมบอกเลย แรกๆ ตอนผมทำ ทำนานแล้ว อันนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้วมั้ง 2 ปีแล้วมั้ง แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก คนติดตามก็ประมาณนี้แหละ เท่าที่ทุกคนเห็นครับ นี่ก็ฝากช่องน้องด้วยนะครับ
ครับ
น้องอยากทำจริงๆ ก็เข้าไปติดตามน้องได้ครับ อ่ะ ฝากช่องเลย
ฝากช่องเสเกม Channel ด้วยนะครับ ถ้าค้นหาใน YouTube ไม่เจอก็เข้าไปหน้าเฟซเสเกม Channel นะครับ ก็จะวางลิงก์ไว้หน้าเฟซแล้วก็กดเข้าไปติดตามได้นะครับ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่ครับ ยังหาไม่เจอ เพราะยังไม่ได้ลงคลิปสักคลิปเลย
เสเกมปราสาทซิ่งไม่ใช่บ่
เสเกม Channel ครับ
เสเกม Channel บ่
ใช่ครับ
ชื่อเฟซนะ
เอ้ย ชื่อเฟซเสเกมแสนดี เอ้ย เสเกมปราสาทซิ่งครับ
อ๋อ
พูดผิด
เสเกมแสนดี ผมอยากให้น้องทำครับ ถ้าน้องทำได้ก็สุดยอดครับ อ่ะ ดีใจด้วย บ๊ายบาย FC หน่อย
บ๊ายบายครับผม
ได้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ